สบายดีทุกคนพบกับตอมอีกแล้วเนาะมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดวิธีเราจะมาเฮ็ดาการเปลี่ยนกระถางให้กับบอนอดิด่ดางเหลืองหรือว่าทูน่างเหลืองต้นนี้เนาะเป็นทูน่างเหลืองอันดามันเฮาซื้อมาแต่ไทยในช่วงต้นเดือนแล้วนี่บอกขันจื้อเวอคิดเนาะตอนนี้น้องแต่ใหญ่ขึ้นหลายเติบและแล้วเฮาก็รู้สึกว่า,ากระถางนี้มันน้อยเกินไปสำหรับเพิ่นเราจะมา เหตุการณ์เปลี่ยนกระถางให้เพื่อนแล้วก็เขาจะใส่กระถางใหญ่ไปเลยเพราะว่าเขาตั้งใจจะเียังใส่ในกระถางใหญ่เป็นต้นง่ายๆเลยเนาะก่อนจะเอาลงดินต่อไปโอเคเราก็ได้เกี่ยวบินไว้แล้วเนาะสำหรับดินที่เขาใส่ปลูกก็คือเก่าเนาะอันนี้มันกระถางที่เขาจะปลูกตรงนี้กระถางใหญ่ประมาณนี้เนาะแล้วเขาก็เอา,อา,อาหินภูเขาไฟหองก้นถังไว้ประมาณนึงเนาะแล้วเกลือที่จะเฮ็ดให้มันระบายน้ำได้ดีเนาะแล้วก็ ติดเสื้อง,ง่ายเนาะหาร์ดของต้นไม้เขาผสมเสื้อง่ายแล้วก็ใส่ดินลงไปไห,นหน่อยนึงละดินปลูกเขาซึ่งว่ามีส่วนผสมของกากของข้าวซับอะเพอร์ไลท์แล้วก็ดินอะมาร์กใบก้ามปูหรือว่าใบสามสาเนาะผสมใส่กรรันอัตราส่วนหนึ่งตัวหนึ่งและเติมปุ๋ยสูตรสามเดือนออสโมโคนล,ลงไปเรียบร้อยเนาะแล้วก็เอาฮองก่อนอทางนี้เติมหลังจากใส่ดินหัวไปแล้วฮะนน ต่อมาก็คือนี่สตาร์โตจีเนาะคือที่จะเฮ็ดให้กันเมืองไม้กันสัตุพืชเนาะมาทําให้หักของต้นไม้เฮาเพราะว่าหัวใจสําคัญของต้นไม้มันก็อย,อยู่หานะ้หาค่ะนอขันท่หาหักขยายได้ดีหักหาอาหารได้ดีต้นไม่หักเลยง่ายแล็งามเต็มฟอร์มตามแบบที่มันควรจะเป็นโอเคใส่สตาร์โตจีแล้วเนาะแล้วก็ใส่ดินลงไปเต็มนหน่อยนึงเพราะว่าเฮาสังเกตว่าเบ้าเก่าเนี่ยมันน้อยคันถา้าปล่อยลงไปเบิดเลยมันก็สิตตาเกินไป ใส่ดินปูเขาปนจักน้อยนอะมาเนี้ยลองเบิรงก็ได้เนาะลองจับเบิรงนยังสิแทกเบิร้งได้อีกหน่อยน,นึงโอเคประมาณนี้เนาะให้บุต้องบุต้องให้มันเต็มกระถางเนาะให้มันพอดีเพียงคล้ายๆเพียงปากกระถางแล้วก็จงวางไว้หน่อยนึงเพื่อที่เฮาบางเธอเาอาจจะตืมขี้น โอเคหลังจากนั้นเขาก็จะเอาเอาตัวเก่านี่ออกจากเบ้าเนาะแต่เขาจะโบ้ดขิมดินเก่านี่เนาะเพื่อที่จะเห, 5, ห็นให้หาของมันบวกระทบเขาจะเอาออกทางเบ้านำเบ้าเลยเนาะเอาทางดินเก่า่อนมานำเบ,เบ้าเลยแล้วก็ลงตั้งใช่นาะใส่มือใส่วางมือี่เนาะคีบรงกลางนี่เพื่อที่จะเห,ห็นให้บวกเนาะแบบนี้ ออกมาเล็วน,ลน,น,นี่ห้าลายเนาะนี่เดย์ห้าโอ้โหนี่ห้าลายเลยห้าหลายเลยลองตั้งพยายามตั้งให้เครื่องกางกระถางเนาะเพื่อที่จะให้มันความสวยงามให้หลยเนะาะคือกลางกระถางก็จะงามกว่าน,นี่ตั้งเซตกากกระถาง จะประมาณนี้เนาะตั้งไปกลางกระถางแวนี้แล้วก็ใส่ดินปุกต่อไปเลย นี่เนะาะโบต้องใส่เต็มคักเนาะเพราะว่าบางเท่อเขาอ,อาจจะไปตืมในอนาคตเนาะนประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายแล้วจะค่อยตืมอ่าคิดข้าไปตืมก็ได้เนาะข้อไหนหนึงเนาะจะเทนไฮต์ตีนบอลโล่บอลงเกินไปบอโค้งเกินไปโอเคนี่เนะเาะแต่ต้องจะใส่สตากเกอร์จีฮวยอีกหน่อยนึงเนาะบ่ต้องห้วยหลายก็ได้เนาะข้างหน้า หอบต้นของเขาของเขาทำไมเขาแบบนี้ก็โอเคแล้วหลังจากนี่ก็หดน้าะหดน้าให้ทัวเลยหดแทมหมดให้ซุ่มเนาะซุม่มขางๆซุ่มเลยเพื่อที่จะเห็นให้อ่าได้หับน้าอยางเพียงพอนั่นแหละ ว่จําเป็นต้องเปียกหลายเนาะอันนี้เพราะว่าเขาเปลี่ยนกระถางคือเขาบปได้อบต้นไม้เนาะพอาซุ่มพอที่จะอยู่รอดนะแบบแบบโคตรแบบปกติเนาะกาให้ดินที่เขาใส่เข้าไปไม่หำมันซุน่มดีนะแต่โอเคละเพราะว่าดินที่เขาใส่เข้าไปไม่หำมนันเป็นดินแข็งเอเป็นดินเป็นดินแห้ง โอเคหลังจากเขาหดน้ำแล้วแล้วเนาะเขาก็จะเอาเพิ่นไปตั้งไว้ในบ่อนที่มีแสงลำไรเนาะบ่อนที่มีแสงซองถึงบ่อนทองฮ้อนเกินไปเนาะบ่อนทองมีแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแดดเอาประมาณแดดประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะสว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะให้เพิ่นปรับตัวอีกห้องหนึ่งก่อนเพราะว่าห้องหางกับเพินกระถางให้เพิ่นบ่จำเป็นต้องเอาเขาอบในตู้เนาะเพราะว่าอันนี้เป็นการเกลียนกระถางซื้อเนาะบ่อนแทนการแยกต้นต้นลูกต้นใหม่เนาะเพิ่นมีหักเมี่ยงครบถ้วนแล้วเนาะเพียงแต่เเเอออาาาาไไปปตัั้้้งงววบบ่่่นนนนโฮมใหหพพพิรรสภยึะ เฮาอาดินก็ไปใส่ตืมเด็ให้เพิ่นปรับสภาพหน่อยหนึ่งแล้ว2องหาสานก็ออกตั้งอคอยไลย่แดดแล้วกรเรียงแดดร้อเซ็นต่อไปได้เนาะปกติสำหรับการเปลี่ยนกระถางให้ต้นบอนออดิด,ด่างเหลืองอันดามันหรือว่าต้นทูน่างเหลืองหนาะของเขาในมือน,นี้จะ,จะสิ้นสุดตรงแล้วเนาอขอบใจสำหรับการติดตามมาเนาะแล้กก็อย่าลืมเนาะฝากกดไ like, ลค์กดแชร์แล้กก็กดติดตามช่องของเขาเนาะ เื่อที่จะวิภาคิวิดีโอต่อๆไปและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจเอาในการเ็คิปวิดีโอต่อๆไปเนาะก็ขอบใจบาย